กินข้าวกับหยังบ่ได้กินข้าวยังไม่ได้กินข้าวกินมะขาม กินมะขาม อายุเท่าไหร่ครับ เดือนหน้าก็33แล้วค่ะ พี่หน้าไอ้เต้าตัวใสสวยเหลือเกิน <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่หน้าตบปังมากเลยตอนเล่นกับสุพิมพ์ขอบคุณค่ะ รักนะคะ ปิ้วปิ้ว เอ้าทำไมหน้าจอเรามืดอ่ะ มืดไหมทุกคน พี่นาเก่งมาก สวัสดีค่ะ พี่นาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีจ้าน้องนะ สวัสดีค่ะพี่ยา ขี้แตกเด้อตี <laughs> อยากกินอ่ะ อร่อย กินไหม โหยสวยอุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ ไส้อั่วอร่อยบ่ยังบ่ได้กินเลย อยู่ในตู้เย็น ขอบคุณนะคะ ไม่ค่อยได้เข้ามาดูสวยขึ้น ขอบคุณค่ะ เล่นให้โคราชค่ะ อยากเห็นพี่หน้าลงทีมชาติอีก ไม่ได้เห็นแล้วมั้ง I like you and ปลื้มจิต I like you and นุสลา พี่เสือ อะไรอะอีหลา <laughs> ตอนนี้อายุ32ค่ะ ตอนนี้อายุ32ค่ะ เดือนหน้าก็33แล้วค่ะ เฒ่าแล้ว ฉันแล้วเขาแม่ว่าเบิ่งลูกไพ่ <laughs> 23 2นึกว่า23เพิ่งไลฟ์สวัสดีค่ะ คิดถึงพี่นา พี่หน้าสวยจัง ขอบคุณค่ะ เวลาว่างๆพี่ทำอะไร ถามว่าพี่มีเวลาว่างไหม <laughs> เดินทางกี่โมงลูกพี่เช้าเลยเช้าตลอด7 โมง6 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 โมงครึ่งต้องไปถึงตรงที่ขึ้นรถแล้วอะ กินข้าวยังคะยังเมื่อกี้กินไก่ KFC ไปแล้วก็ตอนนี้ นั่งกินมะขาม นี่ แต่ชอบหมอลำ <laughs> ชอบมาก อันมิ้นผมหน่อยเผื่อนอนหลับ พี่หน้า ขายอย่างแน่จ้าอุ้ยขายหลายอย่างอยู่นะสบู่ แล้วก็สบู่โกโก้กาแฟ พวงกุญแจ ขนุนทุเรียน อะไรอีกอะ คอลลาเจน ที่ทุกคนรอคอยอย่างหนักหน่วงกันมากรอนานมาก ผมอุดหนุนพวงกุญแจขอบคุณค่ะเมื่อไหร่พี่น่าจะขายยาสีฟันคะยาสีฟันอะไรอะแฮวอนน่ะเหรอใช่ไหม พรุ่งนี้แข่งไม่ค่ะแข่งวันที่16อยากกินขนุนสั่งเลยจ้า สครับใช้ดีมากๆขอบอกขอบคุณนะคะวันนี้ดูสดใสจังเลยค่ะสดใสเหรอทุกคนเหนื่อย เหนื่อยรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อย <laughs> เล็บสวยใช่ไหมเล็บสวยใช่ วันนี้พี่นาสวยจังขอบคุณค่ะ เล็บสีสันสดใสมากวีขอบคุณค่ะมงลงแล้วล่าสุด วันที่16แข่งกับทีมอะไรเกษตรมั้งคะ เกษตรวันที่16แล้วก็น่าจะเป็น โปรเฟกป้าวันที่22พี่นาได้เที่ยวบ้างเปล่าไม่เลยค่ะ <laughs> ไม่ได้เที่ยวเลยค่ะ พี่นาคิดถึงนะคะ ยังบ่ตาย <laughs> ขอบคุณนะคะ ใครส่งของขวัญให้พี่นาขอบคุณมากๆนะคะ สู้ๆนะคะ รอเชียร์ค่ะ รักน้องหน้าค่ะ ไหลดีขึ้นยังเลยค่ะ สู้นะครับเชียร์อยู่ ไปแล้วเด้อลูกพี่ไปใส่ล่ะ ไหนเอาเล็บมาอวดหน่อย นี่ไง เห็นปะ ดูใกล้ๆกันไปเลย เล็บงามแทะ เล็บงามเนาะ เล็บเหมือนเล็บเด็กน้อยน่ารักโพด <laughs> น่ารัก น่ารักที่สุด เคยมาสีเล็บเจ้าค่ะ <laughs> รอเชียร์ค่ะ เล็บสวยจัง สวยเหมือนเจ้าของเล็บไง พี่น่าน่ารักมาก พี่นาเป็นคนยโสธรค่ะ พี่สักอะไรเหรอ ที่ขาสักอะไร ที่ขาสักเป็นตัวหนังสือค่ะ เป็นคำพูด เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นข้อความเหรอ หรือว่าไง เอาถามบ่ตอบ ถามว่าหยังมันบ่เห็น น่ารักมากครับ ขอบคุณครับ เจ้าคืองามแท้ มาทันด้วยวันนี้ หน้า ฮะ อุ๊ย มีหมวกด้วยอ่ะ สบู่หอมมากขอบคุณนะคะ ได้ยังกินแลงจ้า บ่รู้จ้า ยังบ่รู้เลยจ้าว่าจะกินอิหยังจ้า จะอย่าฟ้าวไปเด้อ ข่อยพึ่งมา อ๋อ <laughs> หืม แม่มดก็มาจ้า หมวกแม่มดก็มาจ้า Do you have a boyfriend? No.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เห็นพี่หน้าไลฟ์แล้วคิดถึงตอน VNL ไปกทมวันไหนพรุ่งนี้ค่ะ พี่น่ากินไหม อย่ามาแต่ง <laughs> บาสิวาข่อยมาแต่เจ้าเริ่ม ผุนเอาติ <laughs> เฮ้ยนายแท้ มักจอบ มักจอบ มักลอย มักลอย มานานยัง มาสักพักแล้วค่ะ นานแล้วแหละค่ะ ไม่ใช่สักพักหรอกนานแล้ว พอยัง พอแล้วเนาะ ผมมารายงานตัวครับ เป็นหวัดอย่าลืมทานยาแก้แพ้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค <laughs> โอเค <laughs> โอเคอะไร โอเคอีหยัง คิดฮอดได้บ่จ้า ได้จ้า สีเล็บ สีเล็บคือสวย ขอบคุณนะคะ ข่อยคลั่งรักเจ้าเด้นี่ <laughs> เจ้าเป็นไผล่ะ มาคลั่งรักข่อยได้จั่งใด มานานยังคะ นานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นายถวยได้บอกสร้าง สวัสดีจ้ะน้องนา สวัสดีค่ะ แคปแล้วค่ะ เจ้าคือเล่นมันแท้เจอสุพรีม ข่อยเมื่อยหลาย เหนื่อยมากทุกคนวันนั้นนะโคตรเหนื่อยอะ เหนื่อย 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 <laughs> เมื่อยเนาะ เป็นแต่เมื่อยค่ะ เป็นแต่เมื่อยแฮง พิมพ์ใจเย็นบ่ได้ ย้านบ่ทันเขา <laughs> มันใช่ไหม แต่ว่าเราเหนื่อยมาก <laughs> ไม่ได้เล่นทิชชู่ เหงื่อมือมันออกไง ต้องเอามาเช็ดตลอด ต้องจับทิชชู่ตลอด กว่าจะได้แต่ละแต้มคือเหนื่อยแทน เหนื่อย ได้กอดพี่หน่องแล้วคือยิ้มหวานแท้นอ เฮ้ย กะแน่ล่ะ ข่อยกะเมื่อยอยู่ เมื่อยลุ้นนำสู่เจ้า <laughs> คนเชียร์เหนื่อยกว่าคนเล่นอีกติ ลุ้นทุกแมตช์เลยครับ You so pretty thank you ทำไมไม่เตือนเลย อย่ากินคอพี่หน้านะ <laughs> เจ้าเฮ็ดฮะ อะไรอะคิ้วเหรอ คิ้วคืองามแท้บ่หรือจั่งใด <laughs> ผมเพิ่งเลิกเรียนครับก็เลยช้าครับจ้า ล้มลุกคลุกคลานได้แต้มสวยๆไปเลยจ้า ข้อยกะปวดตาเจ้าสวยหลาย เบ้ยตาฮักปานนี้ ต้องใส่แว่นแล้วแหละสงสารพี่หน้า <laughs> ใส่แว่นยิ่งปวดตาทุกคน ใส่ได้แป๊บเดียวก็ต้องถอด พี่หน้ามาสักพักแล้ว น่ารักมากค่ะ เกมมื้อนั่นคักอีหลีครับ แมตช์ที่แล้วนึกว่าเบิ่งสงคราม <laughs> สงครามแล้วเกือบตาย นักกีฬาเกือบตาย เมื่อยแฮง เพลงอ่านไปอีก คือเซ็กซี่หลาย โอ้ย เซ็กซี่หม่องใด บ่มีหม่องให้เซ็กซี่เลย เพิ่งทันไลฟ์พี่หน้าหลังจากที่ไม่ทันมา1 เดือน <laughs> น่าสงสารจัง เจ้าเฮ็ดจั่งใดค่อยได้เข้าทีมชาติ หืม เจ้าสิตอบว่าแนวใดล่ะบัดนี้ ข้อยมานำหาไอ้การ <laughs> คิดฮอดกันติสองคน ชวนพี่หน่องมาคุยบ้างสนุกดี พี่หน่องไม่ว่างนะคะ ใจสิขาดนำแต่ละแต้ม คนเล่นก็ใจสิขาดคือกันเมื่อย หายใจบ่ทัน มีค่ะ แข่งอีกที่16นะคะ อยากให้พี่หน้าใส่ลี ทุกคน พี่น่าจะบอกลีพี่หน้าหัก เลยไม่ได้ใส่ พี่น่าจะไปทำใหม่อยู่ พิธีกรบอกว่าสงครามคู่จิ้นทีมชาติ <laughs> เอื้อยอันนั้นเลาคือทรงฟ้าวแท้แล่นจนสิล้ม <laughs> นกยูงเหรอ ไม่ ที่น้องไอเนี่ยสะดุดอะว่าสะดุดรองเท้า อันเดอร์มันชอบแบบ คือมันติดพื้นมันติดมากมันเหนียวมาก มันไม่ลื่นเลยนะทุกคน ลื่นไอ้สะดุดประจำถ้าใครใส่รองเท้าไอ้เนี่ย รุ่นนี้มาสะดุดประจำ เวลายุ้ยใส่เหมือนกัน ยุ้ยก็จะสะดุด มันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าพอแข่งแล้วว่าตลกอะ อยู่สนามก็สะดุดกันปกติ เพราะว่ารองเท้ารุ่นนี้มันจับพื้น มันเหนียว แม่นพอได้หัวได้ล่ะ เมื่อยๆแล้วก็ได้หัว หัวจนเจ็บท้อง มาเว้ามื้อนี้ก็หัวอีก หัวเราะพี่ยูม 16 เดือนนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ 16 เดือนนี้แล้วก็ 22 ค่ะ พี่น้องกับพี่นาน่ารักมากๆ ขอบคุณนะคะ น่ารักติดตามครับ ขอบคุณค่ะ 16 แข่ง น่าจะบ่าย 2:30 นะคะ รองเท้ายี่ห้ออะไรจะได้ไม่ซื้อ ไม่ทุกคน แต่ว่าเวลาเราเล่นน่ะ คือดีนะ ถ้าสมมุติว่าพื้นมันจับพื้นน่ะ แบบมันติดพื้นมันไม่ลื่นน่ะ ดีนะ ดีแล้ว รองเท้ารุ่นเนี้ยดี แต่ว่าต้องยกขาสูงหน่อย <laughs> ถ้าสมมุติว่าเราเล่นน่ะ ถ้าเรา ฮะ บ่ายโมงเหรอ บ่ายโมง 45 เหรอ 16 เนี่ยนะ คนจับนกยูงคือเหมย ไม่ใช่ยุ้ย อันเดอร์ ใช่ค่ะ อันเดอร์ 16 เจอเกษตรค่ะ สู้ๆครับ ขอบคุณนะคะ แต่ว่ามันรองเท้าที่จับพื้นน่ะดีนะคะทุกคน ถ้ารองเท้าลื่นน่ะเจ็บเข่า เวกก็งามโพดงามโพเนาะ <laughs> อยากให้พี่หน่องพี่นาเป็นคู่จิ้นน่ารักดี ขอบคุณนะคะ พี่เอค่ะ พี่เอคือมือเซตค่ะ สู้ๆ น่ารักโพด ขอบคุณค่ะ ส่วนพี่นาคือแฟนผมเบย คักแท้นอ สู้ๆนะคะ พี่นาซื้อรองเท้า ฮะ อะไรอะ งง เคยไปเยอรมันไหม เคยค่ะ FC ค่ะ พี่เอเก่งขึ้นมากๆ ใช่ น้องเอเก่งขึ้นมาก เซตดีนะ น้องเอเซตดี เซตบอลหน้าตี <laughs> ว่าสิบ่หัวแล้ว ซุมเจ้าพาข่อยหัวใช่ไหม <laughs> ขนาดเล่นอยู่ยังขำเลยอะ ทนายค่ะ อ้าย วันนี้ทันไร แก้บนแป๊บไปเลย ไปวิ่งเลยอ้วน อยู่ไสครับ โคราชค่ะ ใจสิขาดนำแมตช์เมื่อกี้ลุ้นคัก <laughs> มีแต่คนเรียกพี่เอว่าน้อง เขินแทนพี่เอ น้องเอ ดูย้อนหลังได้ที่ไหนคะ ที่ไหนอะทุกคน บอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ วันนั้นลุ้นจนใจจะขาด โคราชหนาวคือญี่ปุ่นบ่ครับ บ่จ้า เย็นๆจ้า อยากได้เจ้ามาเป็นแฟนต้องเฮ็ดจั่งใด บ่อยากมีแฟนจ้า <laughs> เล่นดีได้เล่นนำแมวว่ะติ <laughs> คลั่งรักพี่นา มานานหรือยัง จะไปแล้วอ้วน พี่นาอายุ 32 ครับ หัวใจไม่ว่าง ว่างค่ะ ฉลองวันเกิดที่ไหน ไม่น่าจะได้ฉลองนะคะ ไม่น่าจะได้ฉลองวันเกิด เพราะว่าเดือนหน้าพี่นามีแข่งประมาณวันที่ 12 11 ต้องเดินทางค่ะ ไม่อะ ไม่ชอบ ไม่ฉลองก็ได้ค่ะ ไม่ได้ซีเรียส เป็นคนที่ไม่ชอบ ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว หนูคลั่งรักพี่นา สวัสดีค่ะพี่นา ใส่สปริง <laughs> รู้จักคิมไหม รู้ค่ะ <laughs> FC ลำพูน น้องนาสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณค่ะ สาวอีสานบ่มีบ่าวใต้อย่างผมเปล่าครับ <laughs> คิเมโนโตะจังวันนี้ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ FC นราธิวาสค่ะ สวัสดีค่ะ Love you ค่ะ พี่นาไม่ซีเรียสเพราะว่าพี่นาไม่ใช่อะไรวะ <laughs> คิดถึงจัง สวัสดีค่ะ น่ารักมากครับ FC มาเลเซีย ขอบคุณค่ะ พี่นาขายอะไรบ้างคะ พี่นาขายหลายอย่างเลยอะ <laughs> ขายสบู่ ขายกาแฟ ขายโกโก้ ขายพวงกุญแจ ขายอะไรอะ หมี่โคราชก็มีนะคะทุกคน หมี่โคราชพี่นายังขายอยู่นะ แต่ช่วงนี้พี่นาไม่ค่อยได้โพสต์เลยอะ ไม่ค่อยได้โพสต์ ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็มีขนม มีอะไรอะ อะไรอะ จำไม่ได้อะ ทุเรียนทอด แล้วก็ขนุนทอด ใช่ ขายทุกอย่าง ถ้าใครอยากอุดหนุนพี่นานะคะ แอดไลน์ไปได้นะ ไลน์พี่นาอยู่ที่ หน้า TikTok เลยค่ะ หน้าโปรไฟล์ TikTok เลยนะ แอดไปได้เลยจ้า ใช่ ขอพรพ่อแม่ก็พอแล้ว พวงกุญแจเท่าไหร่คะ ถ้าพวงกุญแจลูกวอลเล่ 159ค่ะ ใช่ไหมฮึ จำบ่ได้แม่นบ่ฮึ พวงกุญแจ 159แล้วก็จะมีพวงกุญแจที่เป็นการ์ตูนรูปพี่หน้า 159ป่ะ 159ส่งฟรี ขนุนอร่อยมากขอบคุณนะคะ แอดไปแล้วสั่งพวงกุญแจลูกวอลเล่ครับค่ะขอบคุณนะคะ รอเสื้อจ้าเสื้ออะไรคะ เสื้ออีหยังคะ เสื้อแฟนคลับเหรอคะหรือว่าเสื้ออะไรคะนัดต่อไปเจออะไรเจอเกษตรค่ะ อยากเห็นพวงกุญแจแหมพี่หน้าพวงกุญแจ พวงกุญแจเหรอแป๊บหนึ่งนะ นี่ไงพวงกุญแจ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจลูกวอลเล่นี่ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจ การ์ตูนพี่หน้า159 บาทส่งฟรี อันนี้159 บาทมีค่าส่งแต่ว่าถ้าซื้อด้วยกันก็ส่งฟรี <laughs> นี่ อันนี้จะเป็นรูปพี่หน้าการ์ตูนแล้วก็อันนี้จะเป็นลูกวอลเล่ แอดไลน์ไปสั่งได้นะคะถ้าใครสนใจ ใครสนใจสั่งได้นะคะ แฟนคลับค่ะรอบก่อนสั่งแล้วอยากได้อีก บิงก็ไม่เคยจัดงานวันเกิดตาฮักแค่นอขอบคุณค่ะอยากให้พี่นาพูดภาษาเยอรมันพูดอะไรอะคะ คิดถึงพี่หน่องไหมคะ คิดถึงค่ะ แน่ๆมีครูแล้วเด้นี่ หลายคอยรุ่นเด้อ <laughs> โชว์เล็บหน่อยชอบชอบ เห็นปะ ต้องโชว์ไง <laughs> บอกจนเหงือกแห้งน้ำลายก็แห้งไปพร้อมมือสวยมากบ๊ายบายค่ะ มือสวยหาแต่แนวเฮ็ดเนาะเจ้า <laughs> แคปรูป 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 งานหนูบ่แล้ว พี่นาไลฟ์งานหนูบ่แล้ว แคปรูปอะไรคะ โอเคไหม <laughs> ผิวสวยมาก ขอบคุณครับ ทุกคนเราจะไปแล้วนะ เราจะไปเก็บของก่อน เพราะว่าเรายังไม่ได้เก็บของ เราเพิ่งซักผ้า เพราะว่าเราเพิ่งได้ชุดมา ทุกคนแข่งจะเสร็จแล้ว ชุดลำลองเพิ่งได้ ชุดซ้อมเพิ่งได้ My God เดี๋ยวเราจะไปเก็บของแล้วนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้เราเยอะๆนะคะ อย่าลืมเชียร์พวกเรานะคะ 16 ค่ะ วันที่ 16 บ่ายโมง 45 ใช่ไหม เมื่อกี้มีคนบอกเรา วันที่ 16 บ่ายโมง 45 นะคะ ทุกคน อย่าลืมเชียร์นะคะ ให้กำลังใจเขาเยอะๆนะ โอเคนะคะ ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ วันหลังค่อยมาใหม่ จะแอบมาวันไหนไม่รู้ บอกไม่ได้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาพูดคุยกัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาซัพพอร์ตกันตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญให้นะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ